ฮะ
คะ
ถ้าเวลาแม่จะกินข้าวแม่ต้องท่องยังไงอะชะเอมสอนแม่หน่อยสิ
ว่าก็เจียน
ไม่ใช่เวลาแม่จะกินข้าวอะไรแบบเนี้ย แม่เราจะทานอาหารแล้วอะ
อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ ทานผักผลไม้ ทานไข่ทานนมทานเนื้อทานปลาทานดาวของกลม
อะไรนะทานเนื้อทานปลา
แค่ละของผมอะ มันมีแค่นี้
แล้วอะไรอีกอ่ะ
ใส่ไอศครีมด้วยค่ะแม่ แต่ว่าใส่เดียว
ทานเนื้อทานปลา แทนยาขมขม
ของ ทานข้าวขนม